ฟ้าหลงบน แตกจนคนปีโพแซว กาลสินได้สุแนวแอวระบำล่ำฟ้อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ดีเจอหลายค่ะ พี่น้องผู้ไทยเฮา มีว้าละอยู่สิเลอ ฟังซ้ายฟังขวากับเพลงเดียวคือเก้าเนาะค่ะ เป็นแนวเลยอีลา พี่น้องเฮามาพร้อมแล้วบอก
ชาวอำเภอเขาวงเดิมเป็นชาวผู้ไทยดำได้อพยพจากเมืองวังฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงแถบเมืองรุกขนครซึ่งเป็นราชธานีในแคว้นโคตรสมบูรณ์ประเทศลาวทำมาหากินอยู่บนเทือกเขาภูพานเมื่อปีพุทธศักราช 2384 จุลศักราช 1203 ต่อมาได้เคลื่อนย้ายลงมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บริเวณบ้านกุดสิมคุ้มเก่าในปัจจุบันชื่อว่าบ้านกุดสิมนารายณ์จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2388 จุลศักราช 1207 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรีได้ทรงแต่งตั้งให้ราชวงศ์ก่อหัวหน้าครอบครัวผู้ไทยที่มาจากเมืองวังเป็นพระทิเบตวงศา พร้อมทั้งยกฐานะบ้านกุดสิมนารายณ์และให้พระทิเบตวงศาเป็นเจ้าเมืองคนแรก ปีพุทธศักราช 2441 เมืองกุดสิมนารายณ์เป็นอำเภอกุดสิมนารายณ์ขึ้นอยู่กับเมืองกาฬสินธุ์หรือจังหวัดกาฬสินธุ์ในปัจจุบัน มีพระทิเบตวงศากินรีเป็นนายอำเภอกุดสิมนารายณ์คนแรก ต่อมาเมื่อกลางเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2456 ในสมัยหลวงวิภักสถานกุลศรีมัธยมนันท์เป็นนายอำเภอ ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอกุดสิมนารายณ์ไปตั้งที่บ้านบัวขาวและเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอกุชินารายณ์ตราบเท่าทุกวันนี้ ส่วนเมืองกุดสิมนารายณ์มีฐานะเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอ คือตำบลคุ้มเก่าในปัจจุบัน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2512 กระทรวงมหาดไทยประกาศตั้งกิ่งอำเภอเขาวงขึ้นซึ่งเป็นชื่อที่สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศที่มีภูเขารายรอบโดยสร้างที่ว่าการกิ่งอำเภออยู่ณหมู่ที่ 3 ตำบลคุ้มเก่าอันเป็นที่ตั้งของอำเภอเขาวงในปัจจุบัน ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2517 จึงได้มีการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเขาวง โดยมีนายวุฒิ ตรีแสง เป็นนายอำเภอคนแรก ต่อมาเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2538 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศแบ่งเขตท้องที่อำเภอเขาวง ตั้งกิ่งอำเภอนาคู มีเขตการปกครองแบ่งออกเป็น 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลนาคู ตำบลสายนาวัง ตำบลโนนนาจาง ตำบลบ่อแก้ว และตำบลภูแล่นช้าง ทำให้อำเภอเขาวงเดิมที่มีเขตการปกครอง 11 ตำบล เหลือเขตการปกครอง 6 ตำบล ได้แก่ ตำบลคุ้มเก่า ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ ตำบลสระพังทอง ตำบลสงเปลือย ตำบลหนองมือ และตำบลกุดปลาขาว อำเภอเขาวง อยู่ภายใต้การปกครองของจังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบัน นายสนั่น พงษ์อักษร เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์